เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอย
มาแล้วจ้า ตลาดสดพระราม4วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ตลาดนัดอ่าวนาง เป็นตลาดที่เปิดมานานแล้วพอสมควร เขาจะเปิดกันทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็ศุกร์ช่วงเย็นๆแบบนี้ คนคึกคักมากทั้งคนไทยและชาวต่างชาติค่ะ มาที่นี่ก็แป๊บหนึ่งเห็นชาวต่างชาติก็แบบขี่มอเตอร์ไซค์อะไรกันมาจับจ่ายซื้อของกันเขาบอกว่าที่นี่ส่วนใหญ่เน้นอาหารทะเลของสดๆเป็นแบบเรือประมงเขาขึ้นมาที่นี่ก็มีขายกันด้วยนะจ๊ะ
ช่วงวันหยุดยาวปีใหม่ชวนคุณผู้ชมมาเดินตลาดอ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ ตลาดยามเย็นที่ของกินเยอะมาก ทั้งของสดอาหารปรุงเสร็จของกินเล่นเพียบ โดยเฉพาะอาหารทะเลสดๆ โอ้โห มีเป็นสิบสิบแผง เริ่มเลย
ปลาอะไรนะคะ
ปลามองอังปี้มองหัวอ่อน
มงหัวอ่อนปลามงหัวอ่อน และอันขยับไปแบนๆนั่น
อันนี้ปลามอง
นี่เวลาขายนี่คือขายเป็นตัวเลยไหมคะ
ขายเป็นตัวครับ
อย่างนี้เขาไปทำอะไรกินอร่อยเนี่ยปลาเนี่ย
แกงส้มต้มยำได้หมด
อือหือ
แล้วก็ตัวนี้เป็นปลามองตาแดง
อ๋อคนละอันกับอันนี้อีกอันนี้ตาแดง
ใช่ใช่แกง
ราคา
อันนี้120 บาทอันนี้150อันนี้140
140แล้วข้างหลังตรงนั้นปลาอะไรบ้างคะ
อันนี้ก็ปลามองแก้มบาง
มันไม่เหมือนกับตัวนี้อีก
มันไม่เหมือนกัน มันคนละชนิดกัน
โอ
อันนี้ก็เป็นปลาเสียด
้ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ปลาเสียด
ปลาเสียด
ที่เขาเอาไปทำปลาเค็มอ่ะ
พวกนี้คือปลาทะเล
ใช่ปลาทะเลหมดเลย
ฝั่งอันดามันทั้งหมด
ใช่
ตระกูลปลามงเป็นปลาทะเลในวงปลาหางแข็งค่ะ เขาจะอยู่ในทะเลน้ำลึกตัวเขาจะแบนๆ มีสีขาวออกเงินค่ะ ตรงหางจะมีเกล็ดใหญ่แข็งๆ พี่เขาบอกว่าปลามงเนี่ยมีเยอะมีทั้งปี ขายดิบขายดีเพราะเนื้อปลามงจะแน่น กินอร่อย เอามาทำกับข้าวได้หลายอย่างค่ะ คนใต้จะชอบกินกัน จากแผงปลามง แม่หมวยรถเมล์ก็ไปกันต่อ อย่างที่บอกว่าแผงปลาในตลาดอ่าวนางกระบี่เยอะจริงๆ ทั้งแผงเล็กแผงใหญ่ ทั้งโตเล็กโตใหญ่ ปลาหน้าตาแปลกๆ ที่เราไม่เคยเห็นก็มีเยอะเหมือนกัน
อันนี้ปลาหัวเขียน
คือปลาหัวเขียน ไม่เคยเห็น
อันนี้ปลากระพงแดง
นี่กระพงแดงอ่ะแล้วก็อันนี้
ค่ะ อันนี้ปลาสากปลานี้ส่วนมาก ต้มยำห่อหมกอะไรแบบนั้นนะคะ
โอ้ นี่
ไอ้นี้เขาเรียกปลาบาสี ปลาบาสี
บาสี ไม่รู้จักสักอันที่พูดมาเลยรู้จักอย่างเดียวคือปลาเก๋าในนี้ค่ะนอกนั้นไม่รู้จักเลยมาแบบสดๆอย่างเงี้ย
มาสดๆเลยจ้ะ
มาทุกวันเลยไหมคะเวลาที่มา
ทุกวันค่ะ
ไปถึงเวลาตลาดเปิดจันทร์อังคารศุกร์
ค่ะทุกวัน
ก็คือมีปลามาใหม่หมด
ทุกตลาดเลย
นะ
เรือประมงออกมาออกทะเลแล้วก็มาขาย
ค่ะแล้วแม่ค้าก็มาตลาดอีกทีหนึ่งดังนั้นมันก็จะมาเป็นแบบสดๆอย่างนี้ทุกวันเนาะหน้านี้มีปูเยอะไหม
ค่ะ ค่ะ ปูเยอะค่ะ
เริ่มมาแล้วเนาะแล้วก็กุ้ง
ปูช่วงหน้าฝนนะคะช่วงพายุมันจะได้ปูเยอะ
อ๋อดังนั้นกินปูหน้านี้อาจจะถูกหน่อยโลเท่าไหร่คะ
อันนี้208
ปูม้า280 บาทโลละ
ตลาดอ่าวนางกระบี่แม้จะเปิดแค่จันทร์อังคารแล้วก็วันศุกร์แต่แม่ค้าที่นี่เขาจะเวียนไปขายตลาดที่อื่นๆด้วย ก็คือขายทุกวันนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นเชื่อได้เลยว่าคุณลูกค้าจะได้ของสดๆขึ้นจากเรือประมงทุกวัน มีขายทั้งแบบตัวเป็นๆใหญ่ ๆ แบบใส่จานเป็นกองๆและแร่ให้เป็นชิ้นๆ ใครสะดวกแบบใดก็ซื้อแบบนั้นเลยจ้ะ และถ้าพูดถึงเรื่องปู มากระบี่ต้องปูดำขึ้นชื่อสุด
ปูดำอันนี้มาจากส่วนไหนของกระบี่แม่
เขตอำเภอเมืองนี่แหละ
อำเภอเมืองอำเภอเมืองมันจะมีโซนหนึ่งที่เวลาเราเข้าไปในตัวกระบี่เราจะเห็นรูปปั้นของปู
ค่ะ ค่ะค่ะอยู่ด้านหลังปูนั่นแหละ
น่าตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ลานปูดำ
ลาน
ที่ตกปูนี่เกาะกลางเขาเรียกบ้านเกาะกลาง
มาจากตรงนั้นเลยนะคะกระบี่มีทั้งปูม้าแล้วก็ปูดำ
ค่ะ
ขายเป็นพวงเหรอคะแม่
ขายเป็นกิโลกิโลละ500
โลละ500
ตัวเล็กนี่280
ต้องให้แม่ลองชั่งอ่ะอ้าวคนนั้นนอนอยู่
<laughs> อันนี้ 798 บาท
โล 5 อันนี้ปลาหมึกอะไรนะคะตัวใหญ่
ป ลาหมึกหอมค่ะ
หมึกหอมนี่หมึกกล้วย
นี่ปลาหมึกกล้วยใหญ่ไหม
นี่หมึกหอมอันนี้ขายเป็นโลเหมือนกัน
ขายเป็นกิโลค่ะอันนี้โลละ 380
320 โอ้
มาติมะขายอาหารทะเลสดมากว่า 40 ปีแล้วค่ะ ขายตั้งแต่สาวๆ จนตอนนี้เอาหลานมาเลี้ยงที่หน้าแผงด้วยเอ็นดู มาบอกว่าบ้านมาอยู่ที่บ้านเกาะกลาง ก็จะรับซื้อของทะเลสดๆ จากประมงเรือเล็กของชาวบ้าน เห็นของเยอะๆ แน่นๆ แผงแบบนี้ ถ้าขายไม่หมด มะทำไงอะคะ
ปูเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าแม่ทำคอนโดปูอยู่ที่เกาะกลางอยู่แล้วก็คือเอาเขากลับไปอยู่ในน้ำอะไรของเขา
ค่ะไม่มีปัญหา ค่ะ ค่ะ
ตามธรรมชาติของเขาได้อยู่
ค่ะ
แต่ว่าอย่างอื่นที่เป็นของสดอย่างกุ้งอย่างปลาหมึกเนี้ยแม่
ขายหมดทุกวันกุ้งถ้ามันเหลือนิดหน่อยก็ใส่น้ำแข็งเอาไว้นี่ก็เหลือแค่นี้เดี๋ยวก็มาเอาก็เหลือไม่เยอะแล้ว
มาขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ขายตั้งแต่บ่ายโมงถึง2 ทุ่ม
2 ทุ่มก็เลิกกันเนาะอะไรอย่างงี้กลับบ้าน
แต่ว่า 2 ทุ่มมันเริ่มเก็บของแล้วเก็บแบบว่าของนี้มันเก็บได้หมดเลยเก็บได้ทุกอย่างไม่เสีย
โอเค แม่เศรษฐกิจยุคนี้เป็นยังไงบ้างเห็นบอกขายของมา40 ปีจนถึงวันนี้
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ช่วงนี้พอหลังจากโควิดก่อนหน้าโควิดขายดีนะ แต่ว่าหลังโควิดนี่ขายไม่ค่อยดีเลย
ไม่ค่อยดีแล้วอย่างเงี้ยเนาะแต่ช่วงโควิดนะทุกคนบอกหมดแม่ค้าก็จะบอกว่าขายดีเพราะว่าอาหารเป็นสิ่งหนึ่งที่เรายังต้องดำเนินชีวิตต่อไปมันเลยกลายเป็นว่า คนยังต้องซื้อของอ่ะของกินแต่ณวันนี้พอแบบเศรษฐกิจมันอาจจะแบบไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยหรอแม่
ค่ะมันไม่เหมือนเดิม
คนก็ใช้เงินระวังขึ้นอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ มาขายกุ้งลายเสือกุ้งลายเสือวันนี้ไม่มีขายไปแล้วมันไม่มีไม่เยอะช่วงนี้กุ้งลายเสือมาขายวันละ30 โลโลละพัน
โอ้โห ช่วงโควิดนั่นเหรอคะ
ก่อนหน้าโควิดนะ
ค่ะ แล้วหลังจากโควิดมา
พอหลังจากโควิดขายไม่ได้เลย2 โลก็ขายไม่ได้กุ้งลายเสือ
ตายแล้วเหรอแม่
เมื่อก่อน ขาย30 โลต่อวันนะโลละ3,000โลละ2,000โลละ1,500 แต่วันนี้ไม่เอามาลงเลยมันขายยาก
อ๋อมันขายไม่ได้แต่ถามว่ามันมีไหมตอนนี้ของมี
ของมีแต่ไม่กล้าสั่งมาลง
โอ้นี่ไงเพราะคนไม่กล้าซื้อ
ไม่กล้าซื้อ
ใช่
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
นี่กำลังจะบอกว่าเราแอบเห็นว่าส่วนใหญ่คนในตลาดมาก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
ก็มีต่างชาติเยอะนี่ต่างชาติก็ไม่ค่อยมี
หรอคะน้อยลง
น้อยลงฝรั่งจีนมันก็มีเมื่อก่อนฝรั่งเดินเต็มหมดเลยฝรั่งจีนปูตัวใหญ่ๆนี่จีนซื้อหมดเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีเลย
ไม่มี
อ่ะใครอยู่ใกล้อ่าวนาง หรือนักท่องเที่ยวที่ว้าไปเที่ยวกระบี่ช่วงปีใหม่ไปค่ะ ไปช่วยพ่อค้าแม่ขายที่ตลาดอ่าวนางกัน ตลาดเขาเปิดตั้งแต่บ่ายโมงของเยอะ แม่ค้าก็แน่น ไปเย็นๆของเริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก ขนาดแม่หมวยรถเมล์ไปเดินช่วงประมาณ6 โมงเย็นคุณคะบางร้านเก็บแล้วนะเธอ อย่างร้านมะของก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ แต่มะบอกว่าถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ยอดขายมันลดลงเยอะมากค่ะ มะแกว่างั้นอ่ะช่วงหน้าของทะเลสดๆที่ตลาดอ่าวนางยังไม่หมดค่ะ แม่หมวยจะพาไปดูหอย
หอยโข่งค่ะหอยบิดมันจะบิดนิดนึง
คนพื้นที่เรียกปลาทูที่มันมีปากแหลมๆมาจาก
ย่างธรรมดา
ล้างน้ำเกลือกำจัดความคาวออกแค่นั้น
ยำมะพร้าวคั่วเป็นอาหารโบราณนะคะ
ยำเครื่องในวัว
ค่ะต้มก่อนค่ะ
เขาเรียกว่าแกงเลียงภูเก็ตจะเปรี้ยวๆที่นี่เขาชอบกินกันอ่ะ
ตำปาดะทอดอันดับหนึ่งเลยต้องกิน feel มันก็คือขนุนแบบสุกและฉ่ำอุรามากค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถั่วลิสงคั่วหอมเจียวตราไร่ทิพย์
พ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอยข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนมหม้อแกงราคา
โอ้ร้านนี้สารพัดหอยค่ะหอย
หอยโข่งค่ะ
หอยโข่ง
ชาวประมงก็จะหาเองอะค่ะแล้วก็จะมาส่งค่ะ
หอยโข่ง
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะลวกทำน้ำจิ้มค่ะส่วนมากค่ะ พอลวกเสร็จก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ทำน้ำจิ้ม
อันนั้นหอย
หอยบิดค่ะ
หอยบิด
มันจะบิดนิดนึงหอยบิด
หอยมันจะบิดนิดนึงแต่มันยังสดอยู่มากเพราะเมื่อกี้จับปุ๊บมันฮุบเลย
ค่ะ
เข้าไปทำอะไรกินกันบ้างถ้าเป็นอันนี้
ส่วนมากจะลวกจิ้มแบบนี้ค่ะ
ไม่เคยกินอ่ะ มันมีทั้งปีไหมคะ
ส่วนมากจะมีทั้งปีค่ะ
อ๋อบรรดาทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยมีทั้งปี
ใช่ค่ะ
หอยแครงหอยแมลงภู่หอยตลับ
หอยชักตีนก็มีนะคะ
นี่หอยชักตีน
ก็มีค่ะ
มากระบี่ต้องกินหอยชักตีนอันนี้ยังแบบสดๆอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
หอยที่เห็นทั้งหมดนี้ก็มาจากทะเลอันดามันหน้าบ้านเรานี่แหละค่ะบางอย่างอยู่ได้หลายวันบางอย่างเอาขึ้นมาจากทะเลปุ๊บตายเลยอย่างหอยโข่งทะเลตัวใหญ่ๆเอาขึ้นมาแล้วต้องขายค่ะเพราะเก็บไม่ได้ซึ่งพี่เขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยจะขายหอยตามที่ชาวบ้านหามาส่งค่ะแต่หลักๆหอยแครงหอยลายหอยหวานหอยชักตีนจะมีทุกวัน
อันนี้ขายเป็นเซ็ตพร้อมเอาไปทำกับข้าวเลย
ใช่ค่ะ พร้อมผัดได้เลยค่ะ
อุ้ย หอยลายคุณเอาไปผัดพริกเผาอะไรก็ว่าไปเนาะบัตรโหระพา
เลือกได้เลยค่ะ เอาอะไรบ้างคะ
อันนี้ปลา
ปลาโอดำค่ะ
โอเข้าไปทำอะไรอร่อยปลาโอเนี่ย
ส่วนมากก็จะต้มกะทิย่างแบบนั้นนะคะ
เคยกินแต่ในร้านอาหารญี่ปุ่นมาร้านอาหารญี่ปุ่นก็คืออันนี้แหละ
ใช่ใช่กินสดก็ยังได้ค่ะซาซิมิก็ได้ค่ะถ้ามาเร็วกว่านี้ปลาหลากหลายกว่านี้ค่ะนี่มันค่ำแล้วคุณวายแล้วค่ะจะเก็บของกลับบ้านกันแล้วค่ะ
โอ้ถ้ามาแบบช่วงบ่ายๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาหารทะเลจะ
ใช่ใช่ค่ะประมาณบ่ายโมงบ่ายสองของเยอะมากเลยค่ะ
นะ
ปูสดๆเป็นๆแต่ว่านี่มันไม่มีแล้วค่ะ
ก็ยังยืนยันว่ามาช้าของหมด นี่เพิ่งจะ6 โมงเย็นของหมดจริงๆนะเธอไม่ได้โม้ แม่ค้าบอกว่าส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำที่รู้ว่าวันนี้ลงตลาดที่ไหนก็จะตามมาซื้อของกันค่ะ เพราะแผงขายแต่ละแผงขายกันมานาน ลูกค้าที่เป็นขาประจำจะรู้กันดี ส่วนลูกค้าที่เป็นขาจรก็มีบ้าง ส่วนมากจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยว แต่เขาก็จะซื้อพวกอาหารสำเร็จมากกว่า อย่างปลาถ้าย่างให้เนี่ยสะดวกเลย
ใช่ค่ะ
ย่างเสร็จปุ๊บแล้วก็มาขายที่ตลาดกั่นแบบสดๆไปเลยอันนี้ขายเป็นตัวก็มีเป็นชิ้นก็มี
ใช ใช่ ใช่ค่ะ อย่างนี้เป็นกิโลจ้ะ
อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
คนพื้นที่เรียกปลาทูง
ปลาทง
ใช่ที่มันมีปากแหลมๆมาจ้ะ แล้วก็เอามาบั้งชิ้นย่างอันนี้ขายเป็นกิโลที่เหลือขายเป็นตัวหมดเลย
โอเค ค่ะ ขายตัวอันนี้ปลา
ปลาซาบะจ้ะ
ซาบะแต่
อันนี้ปลาโอ เหมือนแผงเมื่อกี้
เหมือนเมื่อกี้ที่เป็นสด
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้แข้งไก่ก็เหมือนหน้าแผงตรงนู้นเหมือนกัน
แต่บางคนอยากกินไซส์เล็กๆแล้วเราขี้เกียจทำอาหารก็ซื้อเป็นตัวแบบที่เขาย่างมาให้แล้วแบบนี้ได้เนาะตัวละ80
ใช่
บาท90 บาทอย่างนี้แต่ตัวนี้เป็นซาบะแบบย่างธรรมดาไม่ได้ใส่ซอสอะไรเลย
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ล้างน้ำเกลือก็คือกำจัดความคาวออกแค่นั้น
ย่างเลย
ค่ะ
อันไหนอร่อย
มันก็มีความอร่อยแตกต่างกันไปในแต่ละตัวของมันนะคะ อย่างอันนี้ก็คือมัน
อ่าฮะ
มันไปเลย
แล้วถ้าปลาโออะคะ
ส่วนอันนี้ก็คือส่วนมากลูกค้าจะไปใส่แกง มันจะมีเนื้อเยอะ ได้น้ำหนักเนื้อปลาเยอะค่ะ อันนี้ก็คือปิ้งย่างบาร์บีคิวทั่วไปเลย
อ๋อ
อันนี้เขาเรียกปลาสีเสียด อันนี้ปลาทู
ปลาทู
อันนี้ปลาตะลังก็เรียก
แม่ขายยังไงบ้างคะ
อันนี้มัด50นี่3 มัด50
อ๋อมันละ10 3 มัด 50พวกนี้เอาไปเก็บได้อีก อยู่ยาวเลยอย่างนี้เนาะ
ปลาตากแห้งเก็บได้นานเหมาะซื้อขึ้นเครื่องกลับบ้านเป็นของฝากค่ะ เพราะมะทำเองตากแดดเดียวตอนเช้าแล้วก็เอามาขายช่วงเย็นเลย พริกกงพริกแกงห่อเล็กห่อน้อยก็มีมาขาย 10 บาท แกงได้1เอมหลังจากที่เราดูของสดของแห้งกันไปแล้วจะพาคุณผู้ชมไปดูร้านแกงถุงที่เปิดมานานกว่า 10 ปี ขายดีไม่พักตักกันมันมือเลยทำออกมาวันวันหนึ่งไม่น้อยกว่า 20 อย่าง
อันนี้เป็นแกงไตปลา เป็นปลาตาหวานนะ เป็นไตปลา เป็นปลาตาหวาน ไม่เค็มค่ะ อันนี้เป็นแกงเนื้อ เป็นมันแก้วที่นี่เขาชอบกินกันอ่ะ ไอ้นี้เป็นเขาเรียกว่าแกงเลียงภูเก็ตเขาเรียกปลาเสียบ แล้วก็มีใบส้มมากมันจะเป็นใบมันจะเปรี้ยวๆ
ปลาย่างใส่ใบส้มมันเป็นผักรวม
วันนี้ทำมา17 อย่าง <laughs> ได้อยู่
มาบอกว่าก็พอขายได้ พออยู่ได้ พอได้ส่งค่ารถค่าบ้านค่ะ อาศัยว่าขายไม่แพง รสมือถูกปากคนอ่าวนาง ลูกค้าก็เลยเหนียวแน่นเนิบ เหมือนกับร้านจำปาดะทอดที่เปิดขายมานานพร้อมกับตลาดอ่าวนางเปิดนับ10 ปีค่ะ ใครที่เดินเข้าตลาดเจอเลยจำปาดะทอดเป็นร้านแรก
นี่มาอันนี้ จำปาดะทอดเขาบอกว่าส่วนใหญ่มาทางใต้เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่
อันที่หนึ่งเลยค่ะ
อันดับหนึ่งเลยต้องกินใช่ไหมนี่จำปาดะมันเป็นดิบหรือมันเป็นจำปาดะที่มันสุกแล้วแม่
ใช่ใช่ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว
สุกแล้วก็ชุบแป้งแล้วเอาไปทอด
กินดูก่อน ใช่ กินได้นะเม็ด วันนี้ได้เห็นตัวจริง เม็ดในด้วยโอ้ยนี่
คือ feel มันก็คือขนุน แต่มันจะแบบสุกและฉ่ำอุรามากค่ะหวานฉ่ำ จำปาดะลูกเหมือนขนุนแต่ลูกเล็กกว่า เนื้อข้างใน มันจะฉ่ำแบบนี้ กินสดก็ได้แต่โดยส่วนใหญ่คนชอบเอาไปทอด ยำปลาในที่นี้คืออะไรคะมันเป็น
อันนี้เป็นยำมะพร้าวคั่วเป็นอาหารโบราณนะคะเนี่ย
คือปลาอะไรคะ
อันนี้มันเป็นปลาหลังเขียวว่ามันเรียกได้สองแบบบางคนก็เรียกปลาตาหมันบ้านๆนะปลาตาหมันแต่ภาษา
แล้วปลามันคือเอาไปทำอะไรก่อนไหม
อันนี้ปลาหมักกับน้ำมะนาวก่อน
โอ
แล้วก็ใส่มะม่วงมะละกอด้วยแล้วก็ถั่วฝักยาว
้ ใส่มะม่วง มะละกอแล้วก็ถั่วฝักยาวมะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว
และอันนี้มียำเครื่องในวัววิธีการคือเหมือนกันแต่อันนี้เอาเครื่องในไปทำอะไรคะ
อันนี้เครื่องในวัวจะ เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเครื่องในวัวค่ะต้มก่อนค่ะ ต้มให้สุกก่อนแล้วมา
อันนี้ต้มสุก
ค่ะต้มสุกค่ะ
แล้วก็ยำ
หอยแครงอะไรหมดเลยเมื่อตะกี้มีด้วยหอยแครงมีหลายอย่างได้ทุกอย่างจ้ะ
โอ้เหรอ จังหวัดอื่นในทางใต้มีไหม
ไม่ค่อยมีกระบี่นี่เยอะค่ะ
ยำปลาจะเยอะ
ใช่ค่ะเป็นอาหารหลักของภาคใต้คือกระบี่
อันนี้คือเขากินเล่นหรือว่าเขากินในมื้ออาหารเลยคะ
กินเล่นได้กินกับอาหารได้ค่ะ
ยำปลาของทางภาคใต้จะกินเป็นของทานเล่น หรือจะกินกับข้าวสวยได้หมดค่ะยำปลาเป็นอาหารทางใต้ จังหวัดอื่นหากินยากแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้ามากระบี่ แวะมาที่ตลาดอ่าวนางมีให้กินทุกวันที่ตลาดเปิด นั่นก็คือวันจันทร์ วันอังคารและวันศุกร์ใครมากระบี่ก็อย่าลืมแวะมาตลาดอ่าวนางนะจ๊ะ
มีกล้วยหอมที่นี่
เวลาเรามีเยอะเราใช้ไม่ทัน เราก็ฟรีซแล้วมาทำเค้กกล้วยหอม
หูเราช็อกชิปแทรกอยู่ในเนื้อข้างใน ฟินมากผักปลอดสารปลูกเองที่นี่
กระเพราอย่างเงี้ยเราใช้ไม่ทันเราก็ตัดให้ยายไปขายในตลาดเห็นผึ้งไหมผึ้งชันโรง6 เดือนนะคะ ได้แค่เนี้ย
ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเพราะดอกไม้
ของแม่ไม่ติดเปรี้ยวเลย
ธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ คือเราไม่เห็นน้ำน้ำอยู่ในดิน
มีสระว่ายน้ำแบบโอลิมปิกได้มาตรฐานทุกอย่าง
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรรวมกลิ่นถังหูลู่สตรอเบอรี่ พริกไทยตราไร่ทิพย์ นมถั่วเหลือง แลคตาซอยงาดำ จากตลาดอ่าวนางแม่หมวยรถเมล์พาคุณผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่วารณาโฮเทลกระบี่ โรงแรมที่มีความเป็นเลิศด้านกีฬาและสุขภาพแห่งแรกของจังหวัดกระบี่
พื้นที่โรงแรม 20 ไร่นะคะ เขาก็จะมีบริการรถตุ๊กๆ ที่มาคอยบริการแขกที่มาเข้าพัก ที่นี่เป็น Sport and Wellness ใช่ไหมคะ มีสระว่ายน้ำแบบโอลิมปิก คือแบบว่ายาว 50 เมตร คือได้มาตรฐานทุกอย่างหมด มาที่นี่ได้
นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่สามารถทำกิจกรรมเกี่ยวกับสปอร์ตได้เลยค่ะ โดยเฉพาะคนชอบว่ายน้ำสระที่นี่คือเจิงมากเธอ และมีพื้นที่สำหรับกลุ่มโยคะ weight training สนามต่อยมวย ปีนหน้าผาโอ้ยสารพัดพี่วันผู้บริหารวารณาโฮเทลกระบี่เล่าให้เราฟังว่า ความตั้งใจของโรงแรมนี้คือ อยากให้นักท่องเที่ยวที่เป็นสาย sport and wellness ได้ผ่อนคลายมากที่สุด happy ที่สุด และสามารถทำกิจกรรมภายในโรงแรมได้มากที่สุด
เหมือนการนวดโอ้โห
ใช่ มันคือการนวดเท้าล่ะค่ะ แล้วเราก็จะมี station ก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะ มีแบบนวดอุ้งได้
อ๋อ ก้อนใหญ่พวกนี้นวดอุ้งเท้าสบายเลย
ใช่ Water Wellness คือคุณทำเองโดยใช้น้ำบำบัด ทาราบำบัดเนี่ยค่ะ
เสียงด้วย
ต้องมีเสียงด้วยค่ะ
โอ้
อันนี้เป็นบ่อ
อยากมามากเลย
ที่ 5ว่ายทวนน้ำ
ออกกำลังกายเลยอันเนี้ย
ตรงนี้เป็นบ่อ outdoor
โอ้
นว
เจ๋งอ่ะ
ดด้วยใช้แรงดันน้ำในการนวด
พี่วันบอกว่าที่โรงแรมเนี่ยจะรับทัวร์ที่เป็นกลุ่มสุขภาพเยอะมากๆ เพราะทุกพื้นที่ในโรงแรมสามารถใช้ประโยชน์ได้จริง และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเพื่อให้การออกกำลังกายของคุณทำถูกต้องที่สุดต้องบอกว่าวารณาเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ระดับ 5 ดาวค่ะ ตั้งอยู่หาดคลองม่วง บรรยากาศเน้นสีเขียวให้ความรู้สึกสดชื่น พี่วันบอกว่านอกจากทางโรงแรมจะเน้นความเป็นสปอร์ต ความเป็น wellness และความ relax แล้วทางโรงแรมยังให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนด้วยนะจ๊ะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าเป็นโรงแรม 5 ดาว ที่มีธนาคารใต้น้ำที่เดียวในจังหวัดกระบี่
มันคืออะไรคะอันเนี้ยตามจุดต่างๆเนี่ย
ธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ คือเราไม่เห็นน้ำ น้ำอยู่ในดิน อย่างช่วงนี้ฝนตกมากเลย
ค่ะ
แต่น้ำลงดินหมด
โอ้
เราไม่เห็นน้ำค่ะ เพราะน้ำอยู่ในดิน
อยู่ลึกไปข้างในอ๋ออันได้อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะพอเวลาฝนตกมากๆ น้ำมันชะ
ชะไปหมดเลยเหรอคะ
มันเกิดแลนสไลด์ คือมันชะหมดเลย ต้นไม้ล้มหมดเลย
โอ้
พอเราตัดสินใจทำเรื่องธนาคารน้ำตรงนี้เป็นจุดแรกที่เราทดลอง
อืม
ต้นไม้ตั้งเหมือนเดิมเลย ไม่ล้มไม่ตายเลย
โอ้
เราก็เลยทำทั้งหมดทั้งโครงการ
ต้นไม้ที่ปลูกที่นี่ส่วนมากจะเน้นไปที่ไม้พื้นถิ่นค่ะ เพื่อให้นกมาทำรังตามสภาพที่คุ้นเคย เช้าๆเนี่ย นักท่องเที่ยวตื่นมาก็จะได้ยินเสียงนกร้อง ความธรรมชาติมันฟินอย่างนี้นี่เอง นอกจากสร้างบรรยากาศให้นกมาอยู่แล้ว เขาก็ยังทำบ้านให้ผึ้งชันโรงด้วย พี่วันรีบพาแม่หมวยรถเมล์ไปดู ว่าถึงเขาจะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ แต่ก็ให้ความสำคัญเรื่องธรรมชาติเป็นอันดับหนึ่ง
เห็นไหมเห็นผึ้งไหมผึ้งชันโรงตัวเนี้ย
จิ๊ดเดียว
เราเลี้ยงทั้งหมด 10 box นะคะ
ค่ะ
10 station 6 เดือน ได้น้ำผึ้งแค่ 500 ml 6 เดือนนะคะ ได้แค่เนี้ย2 ขวดชิมเลยค่ะ
โอ้ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะชอบที่
ชิมอมเข้าปากอมสักนิดนึงก่อนนะคะให้เรารู้สึกรสชาติของมัน
อมไว้ก่อน
หวาน
อันนี้ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยวเพราะดอกไม้
ของแม่ไม่ติดเปรี้ยวเลย
เพราะดอกไม้
กระบี่หวานเจี๊ยบเพราะชันโรงที่นี่ดูดน้ำหวานจากดอกไม้ที่ปลูกในโรงแรมนี่ละค่ะ ซึ่งนอกจากดอกไม้เขายังปลูกพืชผักสวนครัว คือตรงไหนที่ปลูกได้ ไม่ว่าจะเป็นใต้ต้นไม้ บนตึกเขาก็จะปลูกหมด กระเพราเอ่ยชะพลูเอ่ยมะเขือเทศเอ่ยแถมยังมีกล้วยหอมกล้วยไข่อีกด้วย และที่ปลูกเนี่ยก็คือเอามาใช้ประโยชน์ในโรงแรมทั้งนั้น อย่างกล้วยนอกจากให้ลูกค้าทานในห้องพักแล้ว กล้วยหอมก็เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศสำหรับครัวเบเกอรี่
โอ้เค้กกล้วยหอมที่นี่
จากสวน เวลาเรามีเยอะเราใช้ไม่ทัน เราก็ freeze แล้วมาทำเค้กกล้วยหอม อันนี้คืออร่อยที่สุดนะตอนนี้ยังอุ่นๆอยู่เลย
เป็นแบบว่า เค้กกล้วยหอมแบบใส่ช็อกโกแลตชิพหูเรา choc chip แทรกอยู่ในเนื้อข้างในอุ้ยอุ่นๆเลยอ่ะ ฟินมากตรงนี้คือ แปลงพืชสวนครัวที่เป็นแบบว่าไม้ประดับตกแต่งในโรงแรมได้เป็นสวนแบบเหมือนสวนหย่อมอ่ะ
อันนี้ปลูกเพื่อสะดวก
ค่ะ
อย่างโหระพาหรือกระเพราหรือใบชะพลูที่ปลูกแถวนี้เพราะสะดวกกับครัวครัวเดินมาตัดเองได้
ครัวอยู่ตรงนี้
อันนี้จะง่ายแล้วเขาขึ้นตรงไหนก็ได้
ค่ะแล้วก็อันนี้คือสลัด
ทานได้จริงๆ
เนี่ยผักอยู่ตรงนี้มะเขือเทศก็คือของที่นี่เอง
มะเขือเชอรี่ค่ะ
ที่นี่จะมีเมนูเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำใบชะพลูเนี่ยนะคะ คือยา อันนี้จะช่วยลดกรดนั้นทำไมคนโบราณจึงกินเมี่ยงคำ
ค่ะ
anytime ใช่ไหมจะก่อนอาหารจะหลังอาหารกินเป็นของหวานก็ได้ เพราะว่าเมื่อกินเมี่ยงคำกับใบชะพลูเนี่ยมันจะย่อยอาหารที่เรากินไป
กินแล้วรู้สึกสบายท้องเลยนะมาแล้วแบบว่ากิจกรรมแน่นมากทีเดียวที่สำคัญอาหารต่างๆผัก เป็นแบบว่าปลอดสารปลูกเองที่นี่จริงๆจะมีโซนอีกโซนหนึ่งของทางโรงแรมที่แบบว่าเป็นที่ปลูกผักโดยเฉพาะ
ค่ะ ถูก
เพื่อจะส่งมา support ที่ทางโรงแรมพี่วันบอกว่าถ้าเกิดไม่พอจริงๆเราก็ซื้อของข้างนอกเหมือนกันใช่ไหมคะแบบช่วยอุดหนุนชาวบ้าน
ก็ซื้อก็ซื้อก็ซื้อ คือเราไม่มีทางทำได้ทุกอย่าง 100% ก็ต้องซื้อ หรือบางทีอย่างกระเพราอย่างเงี้ย ถ้าช่วงเนี้ยพอเขาได้ฝนเขาจะโตเร็ว เราใช้ไม่ทันเราก็ตัดไปให้ยายในตลาด ให้ยายไปขาย ใบสะระแหน่ที่เราปลูกเยอะเราใช้ไม่ทันก็ตัด ให้ยายไปขาย
แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะวรณากระบี่โฮเทลนะคะวันนี้ขอบคุณพี่วันด้วยนะคะตลาดสดพระราม4เสาร์หน้ามีอะไรดีๆมาฝากแน่นอนวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปูดำขายเป็นพวงเหรอคะแม่
ขายเป็นกิโลกิโลละ500
จำปาดะทอดสุกและฉ่ำอุรามากค่ะหวานฉ่ำเขาทำน้ำอ้อยครับไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เขาได้เห็น
โพลิพัทจัดให้